สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่ในเกม Roblox Map Grow Obby นะคะ ไปเริ่มกันเลย อืมอืม เห็นคะ มันจะเป็นแบบที่สามารถปรับสูง ใหญ่ได้นะคะ อันนี้เอาขนาดประมาณนี้ก็พอแล้ว ดึงดึงดึงอันนี้ลองปรับเป็นอันใหญ่ข้างดู วิค่ะไม่ได้ทำขายสูงเกินไปนี่ลองปรับเป็นอันเล็กดูอ๋อมีรูให้ลอดช่องเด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  วีอันนี้ก็ใหญ่เกิน เอออันนี้แหละพอดีแล้วเอ้า ติดหัวโอเค ขนาดนี้พอดีแล้ว อ่ะขนาดสูงดีกว่า อ่ะขนาดสูง อันนี้เหมือนว่าจะเป็นบันไดล่องหนได้นะเนี่ยกระโดดขึ้นไปเลย แล้วก็เซฟ อันนี้เป็นที่กระโดดอย่างนี้วิเราใช้ตัวใหญ่เหมือนเพื่อนบ้างดีกว่า โอ้โหตัวเตกเลย หัวใหญ่มากเลยอ่ะ จะปรับให้เล็กๆนิดนึง จะได้กระโดดได้ง่ายมากขึ้น โดด กระโดด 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 เซฟ ตัวนี้ตั้งเอาแต่แค่ตัวใหญ่ ตายนี่โน่นโอ้อันนี้ก็ตัวเล็กเกิน <laughs> เดี๋ยว อันนี้เอาปากพอดีพอดีอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกัน ประมาณนี้น่าจะได้ละมั้งเออเฮ้ยอ้า โดนอีกแล้ว เอาใหม่ อย่างนี้ ดึงดึงดึงเสียวโดนอ่ะ เออเออเออยี่ กระโดดตรงนี้ไปเลย กระโดดไปเลย แล้วก็เซฟอันนี้เหมือนจะเป็นเขาก่อนดูซิว่าขี้โกงได้ไหม อู้ขี้โกงได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราเป็นตัวใหญ่เลยกันแล้วกัน กระโดดปีนข้ามเขาวงกตได้ด้วย เจ็บ วิตัวเตะเพราะอะไรอ่ะ เห็นซักเพื่อนตัวเตะเหมือนกันเลย สงสัยอันนี้ห้ามโดนอันนี้สงสัยมันเป็นลาวามั้ง เดี๋ยวอยากเป็นตัวเล็กจะได้เดินได้ง่ายมากขึ้น อืมเพื่อนเดินไปเร็วเดินไปเร็วโอเค อันนี้น่าจะปรับเป็นตัวใหญ่ได้นะ เอาตัวใหญ่ดีกว่า อ้าตก อ่าตกแล้ว อืม เป็นตัวใหญ่ดีกว่า ตัวใหญ่ เอาอีกรอบนึงถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็คือแบบต้องเป็นเป็นตัวเล็กแล้ว ใช่ กระโดดผ่านมาแล้วอันนี้น่าจะอันนี้ง่ายมากตัวใหญ่ก็สามารถปีนได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเอ่อเป็นที่เดินให้ให้เดินตรงอันนี้ไม่งั้นจะตกแมป นี่ อันนี้น่าจะเป็นบันไดล่องหน ต้องรีบเดินแล้วเดี๋ยวตก เป็นสีรุ้งด้วยสูงมากเลย เอาตัวเล็กกันนี้หน่อยดีกว่า อ้าเกือบตกแล้วอ้า อย่าตกนะ อย่าตกนะ อืมอะไรจะถึงเนี่ยสูงจังเลย อะไรจะเถอะ น่าจะอีกเยอะเลยเนี่ยอ๋อก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วเมื่อกี้เห็นสีเทาถึงแล้วปลูเซ ปรับตัวประมาณนี้ดีกว่า อืมอันนี้น่าจะเป็นปลาฉลามนี่น่าจะปรับเป็นตัวใหญ่ได้นะเอาตัวใหญ่เลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาให้กระโดด เฮ้ย อันนี้แบบเป็นตัวเล็กๆดีกว่าเล็กๆประมาณนี้ แล้วก็กระโดดเลยจ้า กระโดดกระโดดกระโดด สงสัยอันนี้ไม่อันนี้ไม่มีที่เซฟด้วยใช่ไหมถ้าตายก็ต้องไปเริ่มใหม่ตรงนั้นนะคะ ดึงตื้อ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 ดึงเย้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ นี่ด้านก็จะมีบันไดเหาะอย่างนี้นะคะ ว้าว มันว่าอันนี้มันจะมีเวอร์ชันที่หนึ่งกับเวอร์ชันที่สองนะคะเราไปเข้าไปเวอร์ชันที่สองกันเลย ดึงดึงดึง ดึง นี่คือเวอร์ชันที่สองนะคะ เอาเป็นตัวเล็กๆก่อนที่มันจะปรับสูงใหญ่ได้เหมือนกันเลย แต่แค่คนละ คนละ obby ต่างกันเลยนะคะ ดึงดึงกระโดด ตรงนี้เหมือนว่าจะห้ามโดดเหมือนกันนะคะเนี่ยกระโดดไป กระโดดไปเลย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  กระโดดไปเลยแล้วก็สีนะคะตรงนี้อะปรับเป็นตัวใหญ่น่าจะดีที่สุดเดี๋ยวค่ะขี้เกียจกระโดดข้ามอ้าตัวใหญ่ตกแบบก็ได้ด้วยเหรอ ตกแบบอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ประมาณนี้โอ้ย ประมาณนี้กดค้างไว้ก็ตื้อ ตัวใหญ่จะเล่นสไลเดอร์ได้เหมือนกันไหมเฮ้ยเล่นสไลเดอร์ได้เหมือนกันเลยตัวใหญ่ เฮ้ยสไลเดอร์ตัวใหญ่ก็ได้ด้วยอ่ะสุดยอดมากเลยอ่ะ อ้าติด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 บั๊กต้องปรับเป็นตัวเล็กแล้วเดี๋ยวติดบั๊ก เราใส่ต้องปรับเป็นตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ มาอันนี้เมื่อกี้เห็นดูอ๋อต้องเป็นปรับเป็นตัวเล็กนะคะโอ้โหเห็นชะตากรรมข้างหน้าแล้ว อ่าโอเคได้แล้ว อันนี้นะมันจะเป็นบันไดเอ้ยตก <laughs> อันนี้มันจะเป็นบันไดเสียงดวงดูสิว่าจะถูกต้องหรือเปล่า เออดูอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ สีเหลืองถูกด้วยอันนี้จะสีแดง ถูกด้วย อันนี้น่าจะสีนี้นะเอ๊ะ ดูกันนะ น่าจะสีนี้แหละถูกด้วยเอออันนี้เป็นตัวเปลี่ยนสีเอองั้นอันนี้เอาน้ำเงิน เหลือง น้ำเงิน น้ำเงิน โอ้ถูกด้วยอ่ะ นี่ก็ปีนตรงที่ไปเลยนะคะ โอ้โหอันนี้อันนี้ชนน่าจะไม่เป็นไรเออชนไม่เป็นไรอันนี้นะครับแบบเป็นตัวใหญ่น่าจะดี ดีเลิศ เฮ้ย ตรงนี้หมายว่ามันจะเป็นบันไดปีนล่องหนนะเนี่ย ต้องรอให้มันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวปีนขึ้นไปแล้วตก โอ้ย อะไรมันขึ้นมาอ่าได้แล้ว นี่ขึ้นไปเลยว้าวได้สีสวยมากเป็นสีเรนโบว์เลย ได้สีรุ้งเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นบ่อน้ำนะคะก็ต้องกระโดดใบสีเขียวๆนี้ไปแต่ว่าพอปรับเป็นตัวเล็ก เอออันนี้ก็ตัวใหญ่เกินไป <laughs> คือแบบแตกเกินไป เอาใหม่ กระโดดนะคะ นี่แล้วก็ไปตรงนี้ไปตรงนี้ นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะข้างล่างก็จะเป็นลาวาแน่ๆเลยเออ <laughs> โดนลาวาเผาไหม้ อืม กระโดดใหม่ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีบันไดด้วยเดี๋ยวปีนไปเลยดีกว่าสีแดงนี้น่าจะห้ามโดนเลยมั้ง เดี๋ยวลองซิแล้วมาโดนสีแดงสิจริงด้วยห้ามโดน <laughs> อืม เดี๋ยวเราเดินมาตรงตรงนี้น่าจะใช้ตัวใหญ่กระโดดได้ไหม ตัวใหญ่กระโดดไปโดดไปเลยเฮ้ยใช้ตัวใหญ่กระโดดก็ได้ อย่าเอ้ยเกือบตกแล้วอ้าอย่าตกนะ อย่าตกนะ นี่เราเลือกสีอะไรดีไปสำรวจรอบแมปกันเอาสีเรนโบว์มันจะมีหลายสีมากเลยมันมีสีเรนโบว์สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเราเลือกสีเรนโบว์ดีกว่า เดินเออ ถ้าใครสุดกว่านี้เดินออกไปข้างล่างเลย สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย